สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทางหน้าช่อง YouTube นะครับ พบกันเป็นประจำทุกๆวันเช่นเดิมครับ กับการวิเคราะห์ฟุตบอลน่าเชียร์น่ารุ้นวันละหนึ่งคู่สำหรับผมเองครับเสือปื๊ดนะครับ วันนี้ครับก่อนอื่นเลยครับที่จะไปวิเคราะห์กันเจาะลึกกันหนึ่งคู่น่าสนใจค่ำคืนนี้แน่นอนครับ ใครที่ดูคลิปนี้แล้วยังไม่มีครอบครัวครับอยากเข้าร่วมครอบครัวเพิ่มเติมครอบครัวสีเขียวของเสือปื๊ดเสือปื๊ดนั้นนะครับทางเข้าอยู่ตรงใต้คอมเมนต์หรือตรงหน้าโปรไฟล์นะครับก็ก็รหัสตรงนั้นได้เลยนะครับเป็นทางเข้านะดังนั้นก็แน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นตัวคัดนะครับรวมไปถึงแน่นอนที่สุดครับนะครับในเรื่องของตลาดสดสูงแรกไม่มาย้ำหลังในทีมงานแอดมินนะครับทั้งถามท่านในกลุ่มนั้นค่ำคืนที่ผ่านมาก็ถือว่าผลประกอบการดีบวกลบคูณหารก็ยังมีกำไรกันอีกเช่นเดิมครับอย่าลืมนะครับก็การเข้ากลุ่มฟรีครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆแม้แต่บาทเดียวเลยนะครับวันนี้ครับมาเริ่มกันเลยครับวิเคราะห์ผลงานวิเคราะห์คู่บอลน่าเชียร์กันหนึ่งคู่ครับค่ำคืนของวันอังคารที่หกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับก็แน่นอนครับกำลังเข้มข้นสำหรับณตอนนี้เลยครับพาไปดูในศึกฟุตบอลโอลิมปิกหญิงครับรอบรองชนะเลิศนะครับคิกออฟกันในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะครับการเป็นการลงเล่นของทีมชาติสหรัฐอเมริกาหญิงครับพบกับทางด้านของทีมชาติเยอรมันหญิงครับคู่นี้คิกออฟ สี่ทุ่มห้าสิบเก้านาที นะครับไปดูผลงานครับทางด้านของสหรัฐอเมริกาหญิงครับสามเกมล่าสุดก็ต้องบอกว่านะครับชนะสองเสมอหนึ่งครับทำผลงานได้ดีครับในการนัดล่าสุดนั้นก็ผ่านเข้ารอบมาโดยการที่เสมอกับญี่ปุ่นในเวลา ศูนย์ศูนย์ นะครับแล้วก็เอาชนะได้ในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับรูปเกมในวันนั้นก็ต้องบอกว่าครับนัดล่าสุดเนี่ยนะครับที่สามารถผ่านด่านญี่ปุ่นมาได้จนเข้ารอบรองก็ต้องบอกว่ารูปเกมในวันนั้นนะครับทางด้านของอเมริกาเองนั้นก็ถือว่าโอกาสยิงไปถึง สิบห้า ครั้งนะนะครับเข้ากรอบเป็นแค่สี่นะครับเข้ากรอบสี่แล้วไม่มีประตูเกิดขึ้นก็ถือว่าเกมรุกค่อนข้างยังมีปัญหาอยู่นะผมมองว่าบุกถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับมีโอกาสบุกเข้ากรอบอันตรายเพียงแค่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับบุกเข้าญี่ปุ่นกันนั่นเองนะครับวันนี้ครับในเรื่องของตัวผู้เล่นหลักๆก็ยังอยู่กันครบครับไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บใดๆครับหลักๆก็มาในระบบ สี่ สาม สาม ครับแน่นอนครับตัวฮอตตัวจี๊ดประจำทีมครับนะครับครอบินอันสเบิร์ตครับแล้วก็คอยปั้นเกมห้าเป้าให้อย่างโซเฟียสมิธลาดตาข่ายในค่ำคืนนี้นี่คือทางด้านของอเมริกาหญิงครับ สลับไปดูทางฝั่งของทีมชาติเยอรมันกันบ้างครับทีมชาติเยอรมันนั้นนะครับผลงานสามเกมล่าสุดนะนะครับก็ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะดูกระท่อนกระแท่นนะนัดล่าสุดก็เหมือนกันครับรอบแปดทีมนั้นเสมอกับทางด้านของแคนาดามาศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับแต่ใช้เวลาเวลานานเหมือนทางด้านของอเมริกาเลยนะครับเพราะว่าต้องต่อเวลาก็ยังทำอะไรกันไม่ได้จนไปชนะในในในส่วนของดวลจุดโทษกับแคนาดานะใช้เวลาไปเยอะเลยนะครับพละกำลังนี่ค่อนข้างจะเสียไปเยอะนะครับสำหรับพละพละกำลังต่างๆนะครับผลงานรูปเกมวันนั้นครับก็ต้องบอกว่าไม่ได้แตกต่างกับอเมริกาเลยนะก็คุมเกมได้หมดนะครับครองบอล ห้าสิ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าครองบอลอยู่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เหนือกว่าสูสีนะครับบุก หนึ่งร้อยเก้า แล้วก็บุกอันตรายได้แค่ ห้าสิบห้า ครั้งเองนะครับพื้นที่เข้ามาในแคนาดาห้าสิบห้า ครั้งวันนั้นยิงไปถึง สิบสาม ครั้งจาก เก้าสิบ นาทีแต่ตรงกรอบลูกเดียวแล้วไม่สามารถผลิตสกอร์ได้เลยนะก็ค่อนข้างที่จะยังดูฝืดๆอยู่เหมือนกันทั้งสองทีมแหละนะครับการผ่านเข้ามาเนี่ยถึงต่อเวลากันทั้งหมดนะระบบวันนี้ครับมาในระบบเดิมๆครับ สี่ สี่ สอง ครับตัวผู้เล่นหลักๆก็ริมเส้นจะเป็นจุดนะครับจุดแบนแล้วครับแล้วครับโคเย่นัสเคนและหน้าเป้าราตาข่ายคู่กันนะกับทางด้านของลีอาซุตเลอร์นะครับวันนี้นะครับ head to head เคยเจอมากันครั้งล่าสุดก็แน่นอนครับในรายการของโอลิมปิกหญิงนี่แหละโอ้โหอเมริกาครับต้องบอกว่ากดไปหยดกดเยอรมันไปถึงสี่ประตูต่อหนึ่งเลยทีเดียวนะครับก็เป็นแบบนั้นวันนี้นะครับสื่อต่างประเทศเขามองให้ทางด้านของอเมริกาหญิงเนี่ยก็เพิ่งนัดล่าสุดเนี่ยในรายการเนี้ยก็กดไปถึง สี่หนึ่งแล้วครับ วันนี้อเมริกาหญิงเขามองว่านะครับสื่อต่างประเทศมองว่าให้ดูดีกว่าที่กำแพง ศูนย์จุดห้า นะครับเสือปื๊ดมองว่าวันนี้นะครับในเกมที่ผ่านมาดูแล้วในการความคมในเรื่องของการผลิตสกอร์นั้นยังดูฝืดๆด้วยกันทั้งคู่นะนะครับแต่ในเยอรมันเองเนี่ยก็ ลักษณะก็คือไม่ในเกมนี้นะครับในรายการนี้ก็แพ้ทางด้านอเมริกามา สี่หนึ่ง ผมมองว่านะครับลุ้นแค่เม็ดเดียวอะทางฝั่งของทางด้านของอเมริกานั้นนะครับแล้วก็มีเฮเลยผมมองว่ามีโอกาสที่จะเป็นไปได้สูงครับวันนี้ส่งบอลนัดที่ผ่านมาก็ดูในเกตเจอญี่ปุ่นก็ดูในเกตจะแข็งแรงกว่าอยู่แล้วแต่ก็สู้ได้ดีนะแต่ก็เอาชนะมาได้อะนะครับวันนี้ยังมองว่าอเมริกานั้นไม่น่าผิดหวังครับให้มองไปที่ทางด้านของสหรัฐอเมริกาวันนี้ขอเพียงแค่เม็ดเดียวครับเฉือนชนะทางด้านของเยอรมันไปได้ครับเป็นตัวน่าเชียร์น่าลุ้นประจำวันนี้สำหรับท่านใดสนใจ นะครับเข้าบ้านสีเขียวก็ทางเข้าอยู่ตรงหน้าโปรไฟล์หรือตรงคอมเมนต์นะครับก่อนจากกันครับเชียร์บอลสุขให้มีความสุขสนุกสนานเฮงๆปังๆทุกค่ำคืนสวัสดีครับ